สวัสดีจ้า สวัสดีเช้ามื้อใหม่จ้าพี่น้องจ้า เตรียมพร้อมหลายๆ อย่างเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ส้มหมูส้มเนื้อเนาะจ้า ส้มหมูส้มเนื้อ ส่งให้ครบทุกบ้านเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ ที่ค้างอยู่มื้อวานนี้ เพราะว่าบ่มีหมูมื้อวานนี้ล่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เตยทำการส่งให้เนาะค่ะ ทำการจะส่งให้ทุกบ้านค่ะ บ้านทุกหลัง บ่มีหยังดอกพี่น้อง มาพูดคุย มาเว้ากับพี่น้องเรื่องเพลงพี่คำม่วนเนาะค่ะ ที่ <coughs> บอสเพิ่นสิให้ร้องนะคะ เป็นเพลงใหม่ของลาว ลาวก็เลยส่งไกด์ เปิดไกด์มาให้ฟังค่ะ เปิดไกด์ฟังมื้อนั้น ลาวเปิดไกด์ให้ฟังมื้อนั้น ว่าสิเว้าแต่หลายมื้อแล้วล่ะพี่น้อง ก็ลืมคาว <laughs> ผลงานเพลงใหม่ลาวที่พึ่งสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ฟังแล้วมันก็คือชีวิตเจ้าของแหมจ้ะ มันคือชีวิตเจ้าของเลย ทุกคำเว้าที่เพิ่นแต่งออกมาพี่น้อง ฟังอยู่กับพี่มอดจนได้ว่า ป๊าด มาคือกับชีวิตเฮาแฮงแท้ เพิ่นแต่งให้ชีวิตเฮาเลยติเฒ่าพะนะ คุยกันพี่น้อง เข้ากับชีวิตหลาย เป็นจั่งซั้นสู่สิ่งสู่อย่างเอาโลด ส่ำเพิ่นมานั่งอยู่ในใจเตยแหมพี่น้อง ผู้แต่งแหม ความรู้สึกเพิ่นแต่งออกมา ถ้าคนบ่เคยเจอปัญหาคือจั่งเตย ฟังแล้วก็สิเป็นธรรมดาเนาะจ้ะ แต่ว่ากรณีของเตยนี่คือมันประสบปัญหาแบบนี้ขึ้นมาเนาะ เพราะเพลงที่เพิ่นแต่ง ฟังเพลงที่เพิ่นแต่งให้พี่มอดร้อง โอ้ย จุกในใจตึ๊บเลยแหล้วพี่น้อง <coughs> น้ำตาพังยาวเลยแหล้ว มาแต่งได้คักได้แน่แท้ มาแต่งคือชีวิตเจ้าของคักแท้ซั่นเด้ แต่งออกจากใจเตยโลดเอาโลด ผู้แต่งก็ได้ พี่มอดเลยถามว่าม่วนบ่ ก็เลยว่าม่วน ม่วนแฮง <coughs> อยากให้พี่น้องได้ฟังเบิ่งอยู่ค่ะ อยากให้พี่น้องได้ฟังเบิ่ง รอฟังผลงานเพลงใหม่ของพี่คำม่วนเนาะจ้ะ นั่นคือเพิ่นแต่งออกจากชีวิตจริงของครอบครัวเตยเลยเด้พี่น้อง ถ้าเพลงเพิ่นออกมาหรือพี่มอดได้ใส่เสียง อยากให้พี่น้องเข้าไปฟังเบิ่งอยู่ ไปเป็นกำลังใจให้ลาว มันอาจสิตรงกับชีวิตหลายๆ ท่าน หลายๆ คนที่เจอปัญหาเช่นเดียวกันกับเตยเนาะพี่น้อง อาจจะตรง บ่มากก็น้อยละ จากคนหนึ่งต้องมีชีวิตที่คือกันกับเตย คล้ายๆ กันกับเตย เพลงที่เพิ่นแต่งออกมา โอ้ย เตยฟังแล้วมันกินใจเตยแหม เตยมัก มักเลยล่ะ จนไห้พู้นแหล้วเนาะพี่น้อง ฟังแล้วมันจุก คำที่เพิ่นแต่งออกมาทุกคำเนี่ยมัน โอ้ เบิดคำบรรยายพี่น้อง นั่นคือความรู้สึกของเตยเด้ ที่ได้ฟังเพลงของพี่คำมอด ใกล้เพลงที่ลาวเปิดให้ฟังเนาะ อยากให้พี่น้องติดตามรอฟัง ฟังแล้ว ถ้ามื้อใดที่เพลงมันออกมาแล้ว พี่น้องเข้าไปฟัง เข้าไปติดตาม ฟังแล้วพี่น้องก็จะเข้าใจความรู้สึกตรงนั้นเลยแหละ ว่ามันเจ็บปวดปานใดเนาะพี่น้อง สิ่งที่เฮาต้องเจอต้องพบมาเสีย มันจนหาทางออกบ่ได้เนาะ จนมาพ้ออันบอสโจ จนบอสโจเพิ่นเปิดโอกาส เพิ่นมอบโอกาสให้กับพี่คำมอดอะจ้ะ เพิ่นเปิดโอกาสให้ จั่งค่อยมีแสงสว่างขึ้นมา จั่งค่อยมองเห็นทางริบหรี่ขึ้นมาพี่น้อง ตอนที่บ่นั่นเลย ตอนที่เจอปัญหาคือหันหาไผบ่ได้อีหลีพี่น้อง หันหาไผบ่ได้เลย โอ้ แต่งเพลงออกมาจากใจแฮง ส่ำเพิ่นมานั่งอยู่ในใจเตยว่าเถาะไป เพิ่นแต่ง ความรู้สึกนั่นเลยค่ะ ความรู้สึกของเตยเลยที่เพิ่นแต่งออกมาน่ะ ฝากคอยติดตาม ฝากคอยเป็นกำลังใจให้คำม่วนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิอยู่สถานการณ์ใด กำลังใจสำคัญที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ เตยเว้าตลอดว่ากำลังใจสำคัญที่สุด คนเฮามีกำลังใจ ทุกอย่างก็ออกมาดีพี่น้อง ทุกอย่างก็เดินหน้าได้ กำลังใจที่ทุกๆ ท่านมอบให้ เป็นสิ่งที่สวยงามค่ะ เป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับเตย เป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเตย คือกำลังใจจากพี่น้องทุกคนล่ะ จาก FC ทุกๆ ท่านที่มอบความฮักความเมตตาให้เตยกับครอบครัวจ้ะ กับพี่คำม่วน ยิ่งแต่มาฟังเพลงที่อาจารย์เพลงเพิ่นแต่งให้ พี่น้อง โอ้ย ตำตึกเข้าหัวใจ คนที่เคยเจอปัญหาคือเตย ตำตึกเลยล่ะ ช่วงที่เฮาหาทางออกบ่ได้เนาะพี่น้อง ช่วงที่เฮาหาทางออกบ่ได้ เฮามาเจอผู้เพิ่นเมตตา เพิ่นเปิดโอกาส เพิ่นมอบโอกาสให้พี่น้อง หายใจได้ว่าทั่วไป เป็นที่พึ่งสุดท้าย คือจั่งเพลงเลยล่ะพี่น้อง คือจั่งเพลงที่เพิ่นแต่งให้พี่คำม่วนล่ะ ที่พึ่งสุดท้ายเลยล่ะ เป็นบุญ เป็นบุญของเจ้าของอีหลี ที่มีบอสโจ ซ้อนุช ย่าสุภาพ ปาอำนาจ เพิ่นเปิดโอกาส เพิ่นมอบโอกาสให้ครอบครัวเตยจ้ะ เป็นบุญเตยอีหลี ได้ลืมตาอ้าปากได้ขึ้นมาแน่ มีพี่น้องต้อนรับ ให้ความฮักความเมตตา ความเอ็นดูลูกๆ ของเตยนำ กะบ่มีหยังดอกพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ ก็อยากมาเว้าความรู้สึกว่า ได้ฟังเพลงอันที่บอสเพิ่นสิให้พี่มอดใส่เสียงอะ ให้พี่มอดอัด แล้วมันมีความรู้สึกว่ามักแฮง ตรงใจเจ้าของหลาย ส่ำมานั่งในใจเตยแต่งเพลงนี้ออกมา เอาพี่น้อง ฝาก จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานเพลงชุดใหม่ของพี่คำม่วน เอ้ย เตยก็ติดแต่ปากคำมอดเนาะพี่น้อง ก็เอิ้นคำมอดก็ได้ดอกเนาะ พี่คำมอดนำเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามผลงานเพลงลาวนำแน่ ฝากติดตามผลงานด้านหน้าเวที บ่ว่าสิตลก บ่ว่าสิร้องเพลงเนาะพี่น้อง หรือหลังเวที ที่ช่องต่างๆ ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นได้ถ่ายออกมา ที่เพิ่นนั่นถ่ายคลิปถ่ายหยังออกมา ฝากติดตามทุกๆ ช่องของทีมงานเพิ่นนำแน่เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้พี่คำมอดนำแน่ วันนี้ชุดใหม่เพลงใหม่เพิ่นลาวสิออกมา บ่รู้ว่าสิเร็วหรือสิช้าส่ำใดก็รอติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ รอให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้อง เข้าไปฟังกัน รอมื้อนั้นนำกัน เตยก็รอคือกันพี่น้อง รอฟังพร้อมพี่น้องล่ะ แต่ว่าที่ได้ฟังนี่คือเป็นไกด์เพลงของครูเพลงเพิ่นแต่งให้พี่มอดแล้ว พี่มอดเอามาเปิดให้เตยฟังว่ามักบ่ เตยมักพี่น้อง มักแฮง มักหลายพร้อม อยากให้พี่น้องได้ฟัง ฟังแล้วก็เข้ามาบอกความรู้สึกให้ฟังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฮอดมื้อนั้นแล้วอะ ฮอดมื้อที่เพิ่นเปิดเพลง ปล่อยเพลงแล้วอะ แต่ตอนนี้ก็คือยังบ่ทันได้มื้อดอกพี่น้อง แต่ก็แค่ฝากพี่น้องไว้ก่อน <laughs> ฝากพี่น้องไว้ก่อน ฝากไว้เรื่อยๆ ย้านพี่น้องลืมกัน คลิปนี้บ่มีหยังหลายดอกจ้ะพี่น้องจ๋า มาฝากเป็นกำลังใจให้กันและกัน เตยก็เป็นกำลังใจให้พี่น้อง พี่น้องก็เป็นกำลังใจ คอยเป็นกำลังใจให้เตยตลอด ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ จั่งซั้นคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปใหม่จ้ะ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณ FC น้องฮักแพง ขอบคุณ FC น้อง FC อีหล่าปาย FC น้องออมแอม ปอมแปม สู่สายใย แล้วก็ FC พ่อคำม่วนเพชรบ้านแพง FC บ้านฮักทุกๆ บ้านทั่วโลกค่ะ พี่น้องของศิลปินทุกๆ ท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ขอบคุณผู้มอบโอกาสเปิดโอกาสให้ครอบครัวของคำม่วนค่ะ ขอบคุณบอสโจ ซอนุช ยาสุภาพ และก็ป๋าอำนาจค่ะ ที่ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ รวยความสุขรวยเงินทองค่ะ ขอบคุณน้าชูที่คอยแนะนำการเฮ็ดยูทูบเนาะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า